เอง
เดินไปแทง
คู่รักเหรอ
เป็นเป็ดโง่นะฮะอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดีครับน้อง
ผมเป็นห่านผมเป็น Goose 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 one hundred percent goose
T U Y ด้วยเหรอ
ทุกคนครับพี่เบสโกหก
โกหกอะไร
อะไรอ่ะ
พี่เบสบอกว่าพี่เบสเป็นห่านสีขาวทั้งที่สีขาวเป็นผมอ่ะ
เออ
ไม่ใช่พี่บอกว่าพี่ตาขาว
ว่ากูไม่ได้อะไรแล้วเรา
ผมว่ากายเป็นเพราะกายไม่กลัวพี่เลย
พี่ผมยืนเก็บเหรียญอยู่พี่มายืนข้างผมเหรอตอนกุสกุส
ป้าป้าไม่เข้าข้างผมเลย
พี่กายกำลังเก็บท่องอะไรอยู่อ่ะ S S D E W O
พี่เจมส์ถามว่ากุสสะกดยังไงพี่ก็เลยท่อง A ถึง Z ให้ฟัง
แต่ตอนนี้พี่ฟุกเป็นพี่ฟุกโดนไซเลน
อ่าใช่
ไก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจมส์
พี่ฟุกไม่ได้เป็น
เราจะนัวกันอย่างนี้บ่ได้นะ
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ไม่
พี่ฟุกสแตน
ฮัลโหลมีใครได้ยินกูวะกูโดนใบ
ฮัลโหลได้ยินได้ยินพี่เอกไม่โดน
ไม่ไม่โดนพี่
โอเคโอเคกูไม่โดน
เอาโหวตแล้วใครโดนอ่ะ
แต่กล้ากล้าโดน
ถ้าถามว่าคนที่ควรจะเป็นมากที่สุดคือ F นะตอนเนี้ย
ไม่ใช่ผมผมเป็นกูสแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
สถิติที่ผ่านมา
เอฟนี่อันตรายมากเลยนะ
เอฟอาจจะเป็นโดโด้หรือเปล่า
ไม่ผมเป็นกูสกูสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมไม่ได้เป็นโดโด้
พี่ลี่โดน silence แน่ๆพี่ลี่เนี่ย
พี่ลี่พี่แกงแกงหรือเปล่า
เดี๋ยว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 สามคะแนนเลยเหรอพี่
เอาดู
ใครเลยเอาเดี๋ยว
เอาแล้วผมติดคุกทั้งเรื่องอะไรเนี่ย ผมทำอะไรผิดมาประกันตัวผมไปเดี๋ยวนี้เลยมันมุดท่อได้นี่หว่า
อันแน่
นี่คือเงามาเยี่ยมหน่อยครับขอข้าวผัดหน่อยครับข้าวผัดข้าวผัดเย้
ใครใครไขใครไขป่ะ
ใครเปิดประตูอะกายเหรอ
ไม่เป็นไรเรายอมติดคุกแทน
เปล่า
ขอบคุณที่มาประกันตัวนะครับผมผมบริสุทธิ์
เปล่าผมเพิ่งมา
ผมบริสุทธิ์ครับ
ป้ามาป้ามาประกันเอฟแล้วเหรอครับ
ครับครับ
ขวาบนขวาบน
ขวาบนพี่พี่เอาเลยป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
กายกายกายแปลงเป็นเอฟ
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
เต้ฆ่าใครอ่ะ
กูยังไม่ทันคุยเลย
เต้เป็น sheriff เหรอ
พี่โปเต้กับพี่เอฟอะทำอะไรไว้
ไม่พี่เป็นคนพี่เป็นกู๊ดพี่อ่ะเห็นเต้ปาดกายแบบเต็มเต็มตาเลยแต่ไม่รู้ว่าเต้เป็น sheriff หรือเปล่าตอนนี้เต้โดนใบไปแล้ว
เป็นพยานให้เอฟได้ว่าเอฟไม่ได้
พี่โปเต้โดน silence ไปแล้ว
ใช่แสดงว่าเต้เป็น sheriff จริง
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวสีชมพูพอตายปุ๊บมันกลายเป็นสีส้มเลยนี่
ใช่แล้วมีคนปาด
เป็นม็อบ
มีคนปาดสีขาวก่อนหน้าก็คือน่าจะเป็นสีเขียวปะ
ไม่แต่ศพมันก็อยู่ด้วยกันนะ
ใช่คนปาดสีขาวน่าจะสีเขียวมันถ้าเห็นแบบแบบ
เอฟออกมาจากคุกได้ยังไงอ่ะ
สีดำชุด
สีเขียวนี่คือผมเหรอ
กูเพิ่งมานะ
ไม่เจมก็แพทอะ
เป็นเขาเป็น sheriff เอฟเก่งมาก
เมื่อกี้ใครเป็นไม่รู้อะไอไอไอคนก่อนหน้า
กายเว้ยกายกายปลอมตัวเป็น
เต้เต้
กายปลอมตัวเป็นเอฟแล้วผมปาดกายปุ๊บกายกับสีผู้กลายเป็นสีส้มตรงนี้เลย
มีคนปาดน้องพีก่อนก่อนหน้านั้นนะไม่รู้ว่าใครเป็นอะเจมหรือเปล่า
แต่ว่าเจมอ่ะเจมอ่ะวิ่งมากับ
เออเอาเอาไม่ใช่เราไม่ใช่เราแล้ว
ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่มึง
ไม่มีทางแล้วไม่มีทางแล้ว
กล้าใครทำพี่เอกใครทำพี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ดเป็นเคนเนดี
เอ้าไอเจมเป็นดิอย่างเงี้ยไอเจมเป็นชัวร์เลยผมว่านั่นแหละชัดเลยเจมเป็น
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันสามคนแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วปะแอบในคุกไหม
ไม่อะดิพี่
ไปด้วยไปด้วย
I ain't gonna beat your ass. I'ma eat your ass. I'ma ass.
ตายฟรีดิ
Better yet, maybe Tanisha call your dog ass if she ever.
ไอเจมมันจะฆ่าผมแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอะมาเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไอเจมทำไมไม่ดับ
ชัดเลย มีอะไรอะพูดหรือเปล่าอาฟูอาฟู
ไอผมโดน silence ผมโดน silence
ฮัลโหลกลับมาเนี่ยเมื่อกี้ผมพยายามอ่าวิ่งหนีไปดับไฟ จัดเลยละกัน
ไม่อธิบายเยอะ
อุตส่าห์แกล้งโดน silence
เลเวอร์กุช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  กุชกุช พี่เบส
ไม่ใช่ละนี่พี่ใช่ละไม่ใช่
สายพันธุ์เดียวกับผมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม พี่สายพันธุ์เดียว อ่า
ผมเป็น sheriff ผมเป็น sheriff ผมเป็น sheriff จริงๆผมเป็น sheriff จริงๆ
ไม่แล้วแล้วทำไมกายฆ่าฆ่าเต้อะ
คือผมกะจะโมงเพราะว่า <laughs> มันเครียดเฉยๆแต่พี่เต้ดันเป็นคนไม่ดีจริงๆ
You fake mother
กายอ้างหรือเปล่าอันนี้อ้างหรือเปล่า
พี่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงพี่สามารถเอาผมไป
โดโด้มันก็ฆ่าได้
อ๋อเหรอ
บางทีเต้อาจจะเป็น sheriff
ผมเป็นผมเล่นเป็ดไม่ขึ้นมือเลยพี่แต่ว่าพอเป็น sheriff ปุ๊บศพแรกที่ผมยิงคือเป๊ะ
เป๊ะใช่ไหมอ่าเอางี้พี่ให้กำลังใจกายอ่ะ
คนทำดีเราก็ต้องให้กำลังใจ
จริงๆต้องกาย
เขาทำพี่เชื่อไงเดี๋ยว
เอาเลยไหมล่ะพี่
เอาเลยปะล่ะกาย
เอางี้สงสงสัยใครสงสัยใคร
กายจะจะทำพี่กับพี่เบสนะ
พี่ลี่พี่ลี่เอาเลยปะ
เพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ลี่เอาเลยปะพี่ลี่พี่ลี่เอาเลยปะ
เอางี้พี่ลี่ก็เป็นนะดิเพราะว่ากายพี่ลี่ไม่ได้ตายด้วย
อ้าว
เอ้าพี่ลี่ พี่ฆ่าตำรวจเหรอพี่
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้
ที่เข้ามา
เอาเลยไหมเอาเลยไหมนี่คือเสียงก้าไม่ใช่เหรอ
ผมปล้นธนาคารอยู่ที่พี่เบสทักไงป้าบอกป้าปล้นธนาคารอยู่
เองจะมาหลอกมาเชื่อพี่อย่างนี้ไม่ได้
พี่ลี่เป็นพี่ลี่
ไม่ใช่ผมหลอก
พี่เป็นพี่เป็นหมอผี
พี่อู๊ดพี่อู๊ดชนกายตายอ่ะเมื่อกี้
แต่พี่ลี่เป็นคนเดินผ่าน
ธนาคารคนสุดท้ายเลย
ไม่ไม่พี่น้องครับ
ไม่ไม่พี่ลี่โดนปลอมตัวมาว่าพี่ลี่มา
เออว่ะพี่ลี่โดนปลอมตัว
มาจากข้างล่าง
เออว่ะ
ล่าสุดพี่ลี่อยู่ไหนนะ
ลงมาข้างล่างอ่ะ พี่เข้า
พี่ฟุกโดน silence
ไอ้ฟุกหาความจริงให้กูด้วยตาหน้าละ
เฮ้ยเออว่ะ
เออว่ะ
ตามลงมาตรงท่าเรือผมตามลงมา
เพราะว่ามันมันโจ่งแจ้งนะเอฟเนาะ
ผมอยู่ข้างบนผมตรงศาลผมนั่งทำคดี
ตามลงมาตรงท่าเรือ
ได้ได้ยินผมใช่ไหมพี่เอฟได้ยินผมปะ
ได้ยิน
ไอเจมไอเจมไอเจมเป็นไอเจมเป็น
ไม่ผมบอกว่าพี่เอกโดน silence เหรอ
ไม่โดนไม่โดน
พี่เอกไม่ได้โดน
ไม่พี่เอฟกับพี่เบสเห็นผมใช่ไหมว่าวิ่งตาม
เห็นเห็นใช่ใช่แล้วพี่ลี่เดิน
แล้วโหวตพี่ลี่ทำไมนะไม่ใช่พี่ลี่
ไม่ไม่พี่ก็ไม่ได้โดน
เอาใครโหวตอ่ะ
หรือว่ามันไม่ใช่พี่ลี่วะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ลี่ผมว่า
ไม่แต่เอฟแต่คนที่
เพราะอยู่ดี
คนที่พูดชื่อพี่ลี่มาคือเอฟนะ
ไม่แต่เมื่อกี้พี่ลี่แขนขาดนะกายกายตัวขาดเลยเมื่อกี้
กายตายตรงนี้เลย
เนี่ย
ใช่
ผมเป็นแคนาเดียน
ชิบหายแล้วเอฟ
ผมผมว่าผมรู้แล้วพี่พี่เบส
ไปคุยกันที่โรงพัก
ผมว่าพี่เอกเนี่ยแหละเป็นพี่ ใช่ผมว่าพี่เอกเป็นแน่นอนน้องพีดูช่วยด้วยพี่ว่าพี่เอกเป็น
น้องพีตามพี่ลี่อยู่ตลอดเลยใช่ไหม
ไม่ตอนตอนนั้นไม่ไม่คือผมไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่พี่ลี่พี่
ใช่
บอกว่าพี่ลี่มาจากข้างบนผมวิ่งตามลงมาข้างล่างท่าเรือแล้วผมก็ไม่เห็น
แต่พี่พี่ลี่เป็นคนปาดแต่ว่าอาจจะเป็นพี่ลี่ปลอมพี่เลยคิดว่าคนที่ไม่อยู่นั้นน่าจะเป็นพี่เอก
ปาดอะปุ๊บเรายืนอยู่ด้วยกันจำได้ไหมนะธนาคาร
แอบเข้ามาคุย
พี่พี่เบสพี่เบส
ตอนนั้นพี่ได้ยินเสียง
いらっしゃいませいらっしゃいませ
ไปไปไปไม่ได้ไป
ไปกันน่ะ
คืออันนั้นคือเสียงน้องพีเหรอไม่ใช่เสียงก้าเหรอเอาเลยไหม
เสียงผมอันนั้นเสียงผม
อ๋อ
แต่ก้าก็อยู่แต่มันไม่ได้พูด
ผมเป็นแคนาเดียน
เดินเดินเดิน
ไงว่าป้าป้า
เมาส์คลิก
โอเค
ทำไมพี่ถึงสงสัยพี่เอกเราคุยตรงนี้ได้เราไม่ไม่มีใครตายแน่นอน
เอ้ามีคนสงสัยกูเหรอคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นพี่เอกไม่อยู่
เจมไปดักรอใครข้างขวาเหรอ
นะ
แล้วแล้วพี่รู้ได้ไงผมอยู่ด้านขวา
เอา
ไม่รู้
เอาหน่อยเดี๋ยวหนูทำเอง
เฮ้ยพี่ฟุกก็หายไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฟุกแกไปไหน
เดี๋ยวเราไม่เคลียร์ก่อนทำไมถึงสงสัยพี่อ่ะ
ผมคิดว่าพี่ไม่อยู่ตอนนั้น
ตอนไหน
แล้วว่าแต่กล้าไปไหนนะ
เออกล้าตายตรงไหนอ่ะ
ไม่ในเอฟเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วเอฟเป็น
ผมไม่ได้เป็นพี่เนี่ยแล้วพี่แล้วแล้วคนคนตายอ่ะคนตายคือกายกายยืนอยู่นี่แล้วพี่ก็เห็นพี่ลี่เดินมาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็เดินออกไปเลยแล้วก็วิ่งผมว่าผมไปทำ quest ก่อนพี่เบสพี่เบสพี่ถ้าถ้าเราไปสองคนนี่เราตายคู่เลยพี่
โอ้โหเราถ้าบทจะตายมันก็ตายอยู่ดีแหละเอฟ
ไม่ไม่
อยู่ไกลอยู่ไกลก็ตายอยู่ดีร้านนี้คือของดีจริง
มีคนตายมีคนตายแล้ว
เนี่ย
โอ้พี่พีพี่แบบว่ากำลังตามแผนผมเลย
โอ้กูเห็นไงว่าพี่เจไปยืนคุยกับมึงกูชื่อแดงเนี่ย